ผมเคยคุยกับคุณเชื้อ
เออ
การแก้วซึ่งเป็นในส่วนกรรมาธิการอันนี้ก็เคยเป็นประธานสมาพันธ์อบตแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นกรรมาธิการร่างกฎหมายเรื่องการเลือกตั้งนะครับท้องถิ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ากฎหมายระบุไว้ว่าต้องเลือกจากในส่วนของ
อืม อืม
ข้างบนก่อนก็คือผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ไปนายกอบจแล้วก็ไปในส่วนของนายกเทศมนตรีอะไรพวกนี้นะครับไล่ไล่เรียงไป
อืม
ก็นี่ปัญหามันก็อย่างที่บอกเอ๊ะเรากลัวอะไรแล้วกกตก็เหมือนลุกหนักเลยนะอย่างที่คุณศักดิ์ชัยว่ากกตบอกมีงบ
อ่าฮะ ครับ
เมื่อวานนี้กกตบอกแบ่งเขตเลือกตั้งท้องถิ่นออกมาหลาย
เออ เรียบร้อยทุกอย่างเออ
ย้ำทุกอย่าง
ครับ
เออคราวนี้มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้แหละตำรวจกระสุนตกจะอยู่ที่ตัวของรัฐบาลนะ
ครับ
นะครับว่าจะจัดเลือกตั้งเมื่อไหร่ตอนนี้คำตอบมันลุกเข้าไปแล้วนะฮะ
อืม อ่าฮะ
เอาเดี๋ยวเราตามกันต่อเรื่องนั้นมาถึงเรื่องที่โอ้โหวันนี้เช้าวันนี้มามามาแรงมาก
เรื่องอะไรมังกรบินเหรอ
ว่าด้วยเรื่อง ของหมดโควิดประเทศไทยจะเป็นมังกรบินได้ของหัวหน้าทีมเศรษฐกิจรองนายกรัฐมนตรีนะครับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ครับ
นะฮะ
อืม
ซึ่งก็มองถ้ามองย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก็บอกว่าประชาชนจะหมดไปจากประเทศไทยก็เจอสวนบอกว่าหมดแน่
อ๋อคนจน อืม
นะหมดแน่เพราะว่าตายหมดก่อนนะฮะ
ครับ
มาเอาสองอันนี้มารวมกันเอ๊ะตกลงมันเป็นการขายฝันหรือว่าเป็นเรื่องแค่ นะครับในส่วนของการที่จะ
อืม
ทำได้จริงเนี่ยคุณคุณศักดิ์ชัยมองยังไงเรื่องนี้
เอ่อผมสองคำสั้นๆนะคุณสุปานพี่ไพศาลเพอร์เจอร์
ฮะ ฮะ
เพอร์เจอร์
ขยายเหตุผลหน่อยดิเดี๋ยวก็หาว่าโอ้ยพวกชวนหาเรื่องก็เอาดีแต่
อ่าฮะ คือ
วิจารณ์แบบสร้างวาทกรรม
คือ นั่นน่ะสิก็คืออ้าวบอกว่าคนจนจะหมดประเทศไทยเนี่ยปีหนึ่งแปดใช่ไหมเอ่อ
อ่า ครับ
สองปีที่แล้วแล้ววันนี้เป็นยังไงอ่ะยิ่งเจอโควิดเข้าไปเนี่ยโอ้โหคนจนไม่รู้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
อ่า
นะครับมันไม่หมดแถมแถมยังยังเอ่อเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปอีกนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ท่านรองนายกสมคิดไปให้สัมภาษณ์เอ่อ Post Today นะครับ
อ่า
ก็พูดถึงว่าหลังโควิดประเทศไทยจะเป็นมังกรบินได้เนี่ย ก็โอ้โหคนก็วิพากษ์วิจารณ์บอกท่านมาอีกแล้วมันมาขายฝัน
ครับ
ตื่นซะเถอะท่านรองนายกนะครับหรือไม่ก็ท่านอาจจะกำลังจะบินออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านหรือเปล่านะครับแล้วซ้ำร้ายบางคนพูดไปถึงว่าบินบินมังกรเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของของประเทศจีนการเป็นมังกรบินเนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยกลายเป็นขี้ข้าของจีนไปโดย
อ่า อ่า
สมบูรณ์แบบแล้วเหรอ
อืม
เออ
อืม
เนี่ยมันมันมีแต่
คือตีความไปอย่างนั้นกันอีก
ใช่มันมีแต่ปฏิกิริยาเชิงลบทั้งนั้นเลยจากคำพูดสั้นๆของท่านรองนายกสมคิดนะไม่มีใครที่ตีความหรือว่าต่อยอดไปในทิศทางที่เป็นบวกเลยนะ
แล้ว แล้วทำไมอ่ะทั้งในส่วนของคนจนจะหมดประเทศไทยไปแล้วก็เรื่องของมังกรบินได้มันมาจากเวทีเดียวกันเลยนะแต่คนละปีเท่านั้นแหละมาจากในส่วนของโพสต์ทูเดย์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อเหรอ โพสต์ทูเดย์
แล้วผมก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตในฐานะของคนซนทางความคิดอ่ะเอ๊ะดร
อ่าฮะ
รสมคิดผูกพันอะไรกับในส่วนของ
ครับ
Post Today ไปมีหุ้นมีอะไรอยู่อยู่กับเขาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ารู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นสนามเลยนะ
เออเออ โอ้ถ้าถ้ามุมนี้นะเออมันก็ตลกนะคุณสุปานพี่ไพศาล Post Today เนี่ยอยู่ในค่ายของ Bangkok Post ใช่ไหมครับ
อ่า
Post Publishing เนี่ย
ครับ
คนที่มีรายชื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Post Publishing ท่านหนึ่งเนี่ย คืออดีตรองนายกรัฐมนตรีที่คุณสมคิดมานั่งทับเขานั่งทับที่เขาอ่ะ ก็คือหม่อมอุ๋ย
อ่า
หม่อมอุ๋ยเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
เออ ตอนนี้เป็นประธานไม่ใช่เหรอเป็นประธานโพสต์ทูเดย์อยู่ใช่ไหม
เออคุณสุทธิเกียรติเป็นประธานอ่าคุณสุทธิเกียรติเป็นประธานแต่หม่อมอุ๋ยเนี่ยหม่อมราชวงศ์ปิติยาธรเทวกุลเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ
อ่าเครือโพสต์อยู่
Post Publishing ที่เป็นเจ้าของ
อืม
Post Today
เออ ไม่คือ คือผมเองเนี่ยก็ก็ตั้งข้อสังเกตนะแต่ก็ในความที่เป็นพวกแค่
ครับ
เศรษฐศาสตร์หางอึ่งนะเศรษฐศาสตร์ป สี่เนี่ยผมก็เอ๊ะจริงๆแล้วดรสมคิดเนี่ยเก่งจริงหรือเปล่าเชี่ยวชาญเศรษฐกิจจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมมองย้อนกลับไปเนี่ยก็คือว่ามันไม่มีผลงานที่ปรากฏไงแต่ทำไมดรสมคิดมีบทบาทสถานะทางตำแหน่งการเมืองทุกรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของสื่อมวลชนก็จะยกตลอด
ครับ นะฮะ เออ ครับ
ยกตลอดเอ๊ะมันมาเพราะแรงโปรโมทหรือเปล่าคุณคุณศักดิ์ชัย
เออ ก็อันนี้อันนี้อันนี้มันตอบยากเหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะท่านท่านอาจจะสร้างภาพลักษณ์ของท่านที่ที่โดนโดนตานายกรัฐมนตรีที่เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลกับ
อ่า อ่า ครับ
ภาพลักษณ์ที่ถูกใจเป็นที่ประทับใจของของสื่อมวลชนสายเศรษฐกิจนะครับโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
อ่า
จากผลงานที่ผ่านมาฮะ ห้าปีที่ท่านเข้ามาร่วมรัฐบาลเนี่ยผมเองเนี่ยผมก็ไม่เห็นความชัดเจนนะท่านเป็นคนที่ที่ถนัดในการที่จะริเริ่มโครงการริเริ่มมาตรการนู่นนี่นั่นแต่ว่า
ครับ อืม
ยังไม่เคยมีการรายงานการติดตามประเมินผลนะครับว่า
ครับ
บรรดาโครงการมาตรการที่ท่านอาจารย์สมคิดเป็นคนริเริ่มบุกเบิกเอาไว้เนี่ยมันเกิดมรรคผลอะไรขึ้นบ้างมันช่วยทำให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ดีกินดีขึ้นอย่างไรบ้างนะครับย้อนกลับไปตั้งแต่แรกๆที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีท่านก็
อ่า ครับ
เปิดประเด็นด้วยโครงการ ฟื้นส่งเสริม เศรษฐกิจรากหญ้าอันนั้นใช้เงินไปเป็นแสนแสนล้านเหมือนกันนะ
อ่า ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงไง
อืม
เออตรงเนี้ยก็ก็ต้องเป็นเป็นหน้าที่ที่ผมว่าลุงตู่หลังจากที่ผู้ออกมาพูดเนี่ยคงจะต้องติดตามประเมินผลว่า
ครับ
ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันตกแก่ประชาชนอย่างไรบ้างเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะต้องมีการตรวจสอบ
ครับ อ่า ครับผมดูภาพลักษณ์ของดรสมคิดเวลาเข้าไปมีบทบาททางการเมืองในในเกือบเกือบทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะ
ครับ
ก็คือว่าจะไม่มีไม่ไม่มีการโดนโจมตีเลยถ้าเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนี่เละนะครับแต่ว่าตอนดรสมคิดเข้าไปนี่จะได้รับเสียงปรบมือต้อนรับเต็มที่แล้วพอตอนสุดท้ายก็มาวิจารณ์กันทีหลัง
อืม ครับ